วันนี้เราก็อยู่กับเกมนี้กันนะครับ เนี่ย เกมซุปเปอร์ลาลาโอโอนะ ไม่ถ่ายนานนะครับ ตอนเข้าเลยนะครับ ผมก็อยู่ในระดับกลางนะ ไม่ไกล พยายามเอาตัวเทพๆ ผม พยายามเอาตัวที่ผม แต่ตัวเทพไม่ได้ นี่เกาะน้ำแข็งผมนะ ถ้าจะเป็นเกาะน้ำแข็งอะ นี่ไงครับ มาดูเกาะนี้ผมกันนะทุกคน เตรียมตัวหูแตกครับ ผมจะขอ จะมาตัดเสียงตัวเนี้ย ผมตัดไปตอนตัดเสียงมันเสร็จเลยนะครับทุกคน ก็ตัดแล้วเป็นการเสร็จแล้วนะครับทุกคน ผมจะเปิดเสียงให้ฟังนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเกาะที่เกาะต้องคำสาปนะ มาถึงแล้วครับ จัวจัวจัว ตัวหานี้ผมก็ชอบแต่เสียงได้นะ ผมจะมาดูที่เกาะนี้ว่าผมมีตัวอะไรบ้าง ตัวเหี้ย อาจจะไม่สุภาพนะครับ อาจจะมีคำไม่สุภาพก็ได้นะครับในคลิปนี้ นี่ มาถึงเกาะแมกมาแล้วนะ บอกไป โปดูไป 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 ไป โปดูไป ไป I see you, see you โปลาว To hands in yeah. จะวีอัพชอบ A R A I A I ไม่รู้นะ มันร้องไงนะ จะมาที่เกาะไหนดีวะ เกาะซุปปาลาลาโอโอ ซุปปาลาลาโอโอ นี่แหละ เกาะนี้แหละ ใครยินอาจจะโกรธ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงจะพูดคำหยาบไม่ได้นะมึง เสียงมึงเหมือนเด็กมาก แต่เสียงผม ผมไม่ได้เด็กนะ ผมอยู่ ม.4 ครับ ม.4/3 ครับ เฮ้ย เหี้ย เกมเหี้ยเลยเนี่ย แล้วก็มาดูโฆษณาเสร็จเลยนะครับ ได้นะ ตัวลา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  เฮ้ย ไม่ใช่ ลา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  จำเสียงมันได้นะ เฮ้ย กดผิด กดผิด แข่งไงวะ เนี่ย ต้องเอานี่มา แต่มันเอาไม่ได้อะครับทุกคน ทำไมเสียงมันเป็นไงวะ แต่แตกแตกอยู่นะ ไป แทงโก้ บายบายนะ เฮ้ย ไม่ โน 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 ดอลลี่ โน โน แทงโก้ นายห้ามไป ให้ใครไปดีวะ ลอ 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 เฮ้ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนนะ ทำไมมันมีแบบเครื่องหมายด้วยครับ อยากรู้ครับ ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นครับ มันคือเครื่องหมายเหี้ยอะไรครับ ผมอาจจะพูดคำหยาบนะ ใครจะด่าก็ด่าผมนะครับ ผมไม่สนครับ เฮโย เฮ้ย เหี้ย มึงรีบวางนะเนี่ย วางไว้ก่อนนี่ ว้าย ยังไม่ใช้ ดูธาตุของไอ้พวกห่านี่ก่อน จะได้ปลอมๆ อ่ะ ผมได้แค่ตัวสองธาตุเนี่ย อยู่ ทุกคนรู้ไหมครับว่าผมจะเอาตัวอะไร บางคนก็รู้นะ บางคนก็ไม่รู้ ผมจะเอาแค่ตัวนี้ให้ดูนะ ทำไมมันเป็นสีเขียวครับ โย เอ้า ไอ้เหี้ย กดมาก่อนนี้ตอนไหนวะ เอ้า เฮ้ย กูจะไปเกาะเทียน จะไปเกาะไฟเยอร์ โอ้โหนะ โอ้ ไอ้เหี้ย บ่ได้ครับ ผมไม่มีห้องสตรีมนะ ผมนอนอยู่ในห้อง ผมสตรีมอยู่ในห้องนอนเนี่ย เอ้า เฮ้ย ไม่เรียกว่าสตรีมหรอกนะครับ เขาเรียกว่าเล่นเกมครับ เล่นเกมครับ เขาเรียกว่าเล่นเกมครับ เขาเรียกว่าเล่นเกมครับ เฮ้ย ได้ไหมวะ เดี๋ยวรอดูนะพรุ่งนี้ ทุกคนรอดูเองนะ ไม่เล่นเกมนี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย วัยรุ่นติ๊กต็อกทั้งหลาย เฮ้ย ไม่ใช่ติ๊กต็อกนะ ยังวะ เฮ้ย ยูทูบ บ่แม่น เฮ้ย ติ๊กต็อก เฮ้ย ยูทูบ ถูกแล้ว บ๊ายบาย